สวัสดีครับ สนุกเกอร์รายการยูโรเปี้ยนมาสเตอร์ สองพันยี่สิบสอง รอบแรกแข่ง สิบห้าถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มอร์นิงไซด์อารีนา เมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษ รอบสอง ถึงรอบชิงชนะเลิศ แข่ง สิบหก สิงหาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สแตทฮอลล์ เมืองเฟิร์ธ ประเทศเยอรมัน แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้แก่ ฟานเซิงอี้ เอาชนะลอนนี่โอซูลิแวน สิบต่อเก้า เฟรม ส่วน เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แต้ม ได้เงินรางวัล ห้าพัน ปอนด์ เงินรางวัลแชมป์ แปดหมื่น ปอนด์ รองแชมป์ สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ ส่วนคู่แข่งขันในรอบ หกสิบสี่ คน ในส่วนที่เหลือจะมีการแข่งขันในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ รอบ สี่โมงเย็น ไมเคิลจัดพบแดเนียลเวล ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันหนึ่งครั้งในรายการยูโรโปรซีรีส์ สองพันสิบ รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน แดเนียลเวล ชนะ สี่ต่อสาม เฟรม การเจอกันครั้งนี้ ไมเคิลจัดจะมีกำลังใจที่ฮึกเหิม หลังจากที่ปราบฟานเซิงอี้ แชมป์เก่าลงอย่างราบคาบ ห้าต่อหนึ่ง เฟรม โอกาสที่จะเข้าป้ายมีมากกว่า ชางอันดาพบชอนเมอร์ฟี่ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน สาม ครั้ง ชางอันดาชนะ หนึ่ง แพ้ สอง ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการลีกามาสเตอร์ สองพันสิบเก้า รอบคัดเลือก ชางชนะ สี่ต่อสาม เฟรม เจอกันครั้งนี้ ชางกำลังขึ้นหม้อ ล่าสุดเพิ่งแทงแม็กซิมัมเบรก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม ครั้งที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ของประวัติศาสตร์แม็กซิมัมเบรก ในรอบคัดเลือกยูโรเปียนมาสเตอร์ สองพันยี่สิบสอง เมอร์ฟี่จะประมาทไม่ได้ กุมารจีนคนนี้มีของดีซ่อนอยู่ โอลิเวอร์ไลส์พบแอนดิวฮิกกินสัน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน สาม ครั้ง โอลิเวอร์ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ล่าสุดเจอกันในรายการเคอร์ติสมาสเตอร์ สองพันยี่สิบสอง รอบ สามสิบสอง คน โอลิเวอร์ชนะ ห้าต่อสาม เฟรม การเจอกันครั้งนี้ โอลิเวอร์เริ่มเคี่ยวมากขึ้น ความคมก็มีมากขึ้น จะผ่านได้อย่างสบายมือ ฟาลักอาเจี๊ยบพบบาลี่พินเจส ประวัติที่ผ่านมาไม่เคยพบกัน บาลี่ยังมีความคมที่หลงเหลืออยู่ พอจะเอาตัวรอดได้ ดิลัน เอเมอรี่ พบหยานบิงเทา ประวัติที่ผ่านมายังไม่เคยพบกัน การเจอกันครั้งนี้ ดิลันจะโดนหยานไล่แทงไส้แตก รอบสองทุ่มครึ่ง หลิวเฮาเทียน พบไคเลนวินสัน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันหนึ่งครั้ง ในรายการยูโรเปียนมาสเตอร์ รอบคัดเลือก ไคเลน ชนะ ห้าต่อสอง เฟรม การเจอกันครั้งนี้ หลิวเฮาเทียนจะมีพัฒนาการการแทงที่แม่นยำมากขึ้นก็ตาม แต่ด้วยความเขี้ยวของไคเลนน่าจะผ่านได้ยาก แจ็คสันเพจพบหยวนซีจุน ประวัติที่ผ่านมาไม่เคยพบกัน วัยรุ่นเจอกัน มีหวังใส่กันยับ ฝีมือใกล้เคียงกัน ความอึดน่าจะเป็นหยวนซีจุน สจวตคาร์ลิงตันพบจอร์แดนบาว ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน สาม ครั้ง ชนะแพ้เสมอได้กันคนละหนึ่งครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการแชมเปี้ยนชิพลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบ สอง เสมอกัน สองต่อสอง เฟรม การเจอกันครั้งนี้จอร์แดนบาวน่าจะเก็บชัยได้ไม่ยาก แอรอนฮิลพบแบร์รี่ฮอว์กิน ประวัติที่ผ่านมาไม่เคยพบกัน ชื่อชั้นและฝีมือยังห่างกัน เหยี่ยวถลาลมจะโฉบไปกิน แจ็คโจนพบโรเบิร์ตมิลกิน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน หก ครั้ง แจ็คชนะ หนึ่ง แพ้ ห้า ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการยิบรอลตาโอเพ่น สองพันยี่สิบสอง รอบรองชนะเลิศ มิลกินชนะ สี่ต่อสอง เฟรม พอเข้ารอบชิงชนะเลิศก็ไปคว่ำไคเลนวิลสัน สี่ต่อสอง เฟรม เป็นแชมป์ครั้งแรกตั้งแต่เล่นอาชีพ ยี่สิบเจ็ด ปี การเจอกันครั้งนี้สถิติยังข่มขวัญแจ็คโจน ถ้ามิลกินไม่เมาค้างซะก่อน เอาชนะได้ไม่ยาก มาร์คจอยพบชอนโอซูลิแวน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน สาม ครั้ง มาร์คจอยชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ China Open สองพันสิบหก รอบคัดเลือก มาร์คจอยชนะ ห้าต่อสาม เฟรม การเจอกันครั้งนี้ ชอนยังมีความคมไม่มากพอที่จะผ่านมาร์คจอยได้ รอบตีหนึ่ง จัดทรัมป์พบแอชลีย์ฮูกิล ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันหนึ่งครั้งในรายการ China Open สองพันสิบเจ็ด รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน จัดชนะ ห้าต่อหนึ่ง เฟรม การเจอครั้งนี้ ฮูกิลไม่น่าจะรอดความคมของจัดทรัมป์ไปได้ มาร์คเจวิลเลียมพบซันเดอร์สันแลม ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันหนึ่งครั้งในรายการโปรซีรีส์รอบแรก วิลเลียมชนะ สี่ต่อศูนย์ เฟรม การเจอกันครั้งนี้แลมยังพัฒนาไม่ถึงขั้นที่จะชนะจรวดทางเรียบ สำคัญว่าจะได้กี่เฟรมจากมาร์คเจวิลเลียม โดมินิกเดลพบจิมมี่ไวท์ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน ห้า ครั้ง เดลชนะ สอง แพ้ สาม ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Northern Ireland Open สองพันสิบเจ็ด รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน จิมมี่ไวท์ชนะ สี่ต่อสาม เฟรม ปัจจุบันทั้งคู่อยู่ในช่วงสูงวัย พอมีความคมหลงเหลืออยู่ แต่เดลยังหนุ่มแน่นกว่า น่าจะผ่านได้ แจ็คลิซอฟสกี้พบแมทธิวสตีเวน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน สี่ ครั้ง แจ็คชนะ สาม แพ้ หนึ่ง ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ World Championship สองพันยี่สิบสอง รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน แจ็คชนะ สิบต่อแปด เฟรม การเจอกันครั้งนี้ปืนกลสั้นเพื่อนซีจัดทำหมายมั่นปั้นมือ อยากจะได้แชมป์สักรายการ คงแทงรัวใส่กันไม่ยั้งแน่นอน มิเชลแมนพบริกกี้วอลเดน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันสองครั้ง ต่างฝ่ายต่างชนะแพ้คนละหนึ่งครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการเซี่ยงไฮ้มาสเตอร์ สองพันสิบเจ็ด รอบคัดเลือก มิเชลชนะ ห้าต่อสาม เฟรม การเจอกันครั้งนี้ ริกกี้สายย่อ สภาพร่างกายกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้ว ใครเจอต้องอย่าท้อ แอนโทนีแฮมิลตัน พบเจมี่โจน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกันหนึ่งครั้งในรายการ China Championship สองพันสิบแปด รอบ หกสิบสี่ คน เจมี่โจนเป็นฝ่ายชนะ ห้าต่อสี่ เฟรม คู่นี้ฝีมือพอฟัดพอเหวี่ยง ใครนอนมากกว่าคนนั้นชนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ